สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ คลิปนี้ก็จะมาพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม <coughs> สำหรับวันนี้ก็ มาสายหน่อยหนึ่งเนื่องจากว่า เขามาเกี่ยวข้าว มีรถเกี่ยวข้าวใกล้ๆบ้านนะครับผม ก็อาจจะมีอีกช่วงหนึ่งที่เขาจะมาโหลด ก็อาจจะมีเสียงดังขึ้นได้ คิดว่าน่าจะเป็นโหลดช่วงสุดท้ายละ <coughs> ก็เลย ต้องเข้ามาทำรายงานสภาพอากาศนะครับพ่อแม่พี่น้อง กลัวจะดึกไปหน่อยหนึ่ง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเกี่ยวข้าว แล้วก็บริเวณนี้มันชอบมาเกี่ยวข้าวกัน <coughs> ช่วงค่ำคืน ก่อนที่จะกลับบ้านไปนะครับผม สำหรับ วันนี้ก็ขอนำเสนอ พุทธสุภาษิตเสริมมงคลชีวิต ก็ สัจจัง สัจจัง เว อมตาวาจา สัจจังเวอมตาวาจา สัตตังเม สัจจังเม สัจจังเวอมตาวาจา ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะครับผม ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะครับผม อันนี้ก็ <coughs> เป็นพุทธสุภาษิต สำหรับช่วงนี้ก็แล้วกันนะครับผม ก็เป็น <coughs> การพูดถึง เรื่อง ความสัตย์จริง นะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้ประเทศไทยเราก็ กำลังถูกกล่าวหาอยู่พอสมควรนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะไปอย่างรวดเร็วนะครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากว่าไม่มีไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับผม ก็จะไปช่วงนี้ก็จะเข้าไปสู่นั่นเลย เข้าไปสู่บทเอ่อการวิเคราะห์โมเดลฝนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากว่าตัวนี้มันเข้าไม่ได้นะครับผม อ่า เริ่มเข้าได้ละ <coughs> คิดว่าจะเข้าไม่ได้ ก็เลยจะเข้าไปสู่การวิเคราะห์โมเดลฝน เมื่อกี้นี้ยังเข้าไม่ได้อยู่เลย <coughs> สำหรับเว็บไซต์ของทางกรมอุตุนิยมวิทยา ถ้าเข้ามาได้ก็เราก็ดูนี้ก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง ดูนี้ก่อน การวิเคราะห์ภาพถ่ายทางดาวเทียม ล่าสุด ก็คือประมาณ ยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมาของทางกรมอุตุนิยมวิทยา ได้ตรวจพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พังงา ภูเก็ต กระบี่ เอ่อ พังงา ภูเก็ต จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส นะครับผม ก็มีหย่อมหนึ่งอยู่แถวทางจังหวัดเชียงใหม่ กับจังหวัดแม่ฮ่องสอน นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีนะครับผม และตรงนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มฝนเล็กๆน้อยๆแถวทางภาคกลาง แถวทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล แต่ที่เป็นกลุ่มฝนกันก็ที่เขาว่ามาก็คือปัตตานี ยะลา และนราธิวาส รวมทั้งภูเก็ต พังงา บริเวณนี้นะครับผม ในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมา และก็ทางสปป.ลาว และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตลอดทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ส่วนใหญ่ก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม อันนี้เป็นบทสรุปของกรมอุตุนิยมวิทยา เนื่องจากว่าลุงหนวดเข้าไปแล้วมันโหลดไม่ได้เมื่อสักครู่นี้ ก็เลยต้องดูในเว็บนี้เลย สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกา ก็พบว่ามีเหตุการณ์ปกตินะครับผม ไม่พบกลุ่มฝนบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑล คาดว่าในหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า ก็ไม่พบกลุ่มฝนบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับผม แล้วก็พอมาตัวนี้ได้ก็จะเข้าไปตรงนี้หน่อยหนึ่ง เอ่อ เขาเรียกพยากรณ์อากาศนะครับผม มีหรือเปล่าเอ่ย อ่า ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ก็คือตัวนี้เขายังไม่เปลี่ยนวันที่เลย สิบสองนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบสองนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ยังเป็นของเก่าอยู่ ลุงหนวดก็ ก๊อปปี้ ตัวนี้ไปไว้เรียบร้อยแล้ว เรามาดูพื้นที่เสี่ยงฝน พอเข้ามาในเว็บนี้ก็เข้ามาดูพื้นที่เสี่ยงฝนเลย พื้นแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ก็พบว่าประเทศไทยเราก็มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักอยู่ทางภาคใต้นะครับผม โดยแทนค่าโดยสีสีเหลือง สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร อ้าว รถมันมาอีกรอบละ ได้แก่จังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานี สงขลา นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี เกาะสมุย พะงันนะครับผม แล้วก็ อ้าว จังหวัดชุมพร จังหวัด เอ่อ ประจวบคีรีขันธ์ อยู่ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าทุกจังหวัด เกือบทุกจังหวัดภาคใต้ฝั่งตะวันออก ยกเว้นจังหวัดพัทลุงกับจังหวัดยะลา ที่ไม่ได้เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายละ ในการเก็บเกี่ยวข้าววันนี้ ช่วงนี้ก็จะมีเสียงดังมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ลุงหนวดก็คิดว่าจะ จะจบแล้ว ที่ไหนได้ มันยังเข้ามาอยู่ น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายละ ขอให้เป็นช่วงสุดท้าย ช่วงนี้อาจจะมีเสียงดังหน่อยหนึ่ง แต่คงต้องพักไว้ก่อนหนึ่งคิดว่าจะจบกันแล้ว ที่ไหนได้มาใหม่อีก สำหรับช่วงนี้ก็ ถือว่าพูดไป พูดไปแบบคุยกันดีกว่านะครับผม รอจังหวะที่เขาเสร็จนี้อาจจะมีเสียงดังเข้ามา ก็คงยังไม่คุยเรื่องการพยากรณ์อากาศ แต่จะคุยเรื่องเอ่อสภาพฝนฟ้าอากาศน้ำท่วมขังนะครับผม อืม ก็คิดว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณ สี่สิบ นาที แต่ที่ไหนได้มันไปเก็บเกี่ยวมาแป๊บเดียวจบ ก็เลยมาส่งข้าวอีกทีหนึ่ง ช่วงนี้ก็คงต้องใช้เวลาอยู่อย่างน้อยๆเกือบ สิบห้า นาที สงสัยต้องหยุดก่อนนะครับผม